หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูไนเต็ดชนะกรานาด้ากรุยทางสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ แม้ขาดตัวหลักไปหลายคน แต่ตั้งแต่ที่ลงมาก็ทำผลงานได้ดีอยู่ในมาตรฐานทำได้ตามเป้า ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เชียร์กันเต็มที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่เพจแมนยูสู้ตาย รวมถึงช่องและเพจมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทำให้พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ผลว่าผีแดงต่างตั้งความหวังให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองให้ได้อีกครั้ง ตามมาตรฐานที่โอเล่เคยทำได้ หลายฝ่ายเป็นห่วงกับนักเตะที่ติดโทษแบนทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน ลุคชอและแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่าทรงเกมจะเปลี่ยนไปหรือไม่ เพราะทั้งสามถือเป็น key man ตลอดทั้งฤดูกาลพาทีมมีผลงานที่คงเส้นคงวา ทั้งในลีกและบอลถ้วย แต่โดยรวมแล้วนักเตะที่ลงมาแทนที่ทั้งอักเซล โตนเซเบ้ อเล็กเตเลส และเนมันยามาติช ต่างทำผลงานได้น่าประทับใจ แผงหลังนั้นเปลี่ยนผู้นำมาเป็นวิกตอร์ลินเลิฟที่วันนี้เล่นได้โดดเด่น ดักบอลสวยๆ อ่านทางบอลได้ยอดเยี่ยม รวมทั้งยืนตำแหน่งได้ละเอียด กับการเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายและน้องตัวเล่นฝั่งขวา เซนเตอร์ดาวรุ่งเล่นได้นิ่ง ไม่ลนลาน ตามประกบตัวรุกของกราด้าแบบไม่หายใจ พร้อมทั้งช่วยเซตบอลแนวหลังได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งการรับส่งต่อบอลกับวันบิซาก้าก็ทำได้ดี แม้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันครับ ส่วนเตเลสนั้นบอลที่เปิดจากเขามีส่วนกับทั้งสองประตู บ่งบอกว่าบอลครอสกดดันกองหลังได้ดีมากๆ จากเท้าซ้ายสุดฉมังทำให้กราด้าเจองานลำบาก ส่วนการเล่นเกมรับนั้นรับผิดชอบหน้าที่ได้ดี ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ผ่านง่ายๆ ครึ่งแรกช่วยกับปอป็อกบา ครึ่งหลังช่วยกับบูโน่ก่อนจะเป็นแดนเจม และที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้คือฟอร์มของดาบิดเดคาที่วันนี้รับติดมือแทบทุกช็อต มีแค่จังหวะการหม่งช่วงท้ายเกมที่ทุบทิ้งออกมา แผงหลังทั้งหมดยอดเยี่ยม และทีมก็ได้โอกาสพักลุคชอกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปในตัว ก่อนจะกลับมาผลิตกำลังกับเพื่อนๆแบบเข้มๆในวันอาทิตย์นี้ แผงด้านกลางอาจจะเหนื่อยสักหน่อยครับเพราะเฟสต้องวิ่งไล่บี้อยู่ตลอด ขณะที่พี่นิ่งมาติชคอยคุมจังหวะสู้กับกลางสายพลังของกรานาด้า แต่เฟสก็ชิงจังหวะบอลตรงกลางได้ดี ขณะที่มาติชนอกจากจะคอยควบคุมเกมแล้วจะมีช็อตวางบอลแนวลึกสวยๆ อยู่ สองถึงสาม ครั้งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างโดดเด่น แล้ววันนี้ไม่ช้าอย่างที่คิดครับใช้ความใหญ่ ใช้การอ่านเกมที่ดีให้เกิดประโยชน์ บอลจากมาติดได้ความเสถียรมีสมดุล และค่อนข้างจะแน่นอนขณะที่เฟร็ดก็ได้เรื่องพลังงาน ซึ่งวันนี้พี่นิ่งมาติดกับเฟร็ดเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที เพื่อคงความได้เปรียบของแดนกลางเอาไว้ ผู้เล่นด้านบนวันนี้มีสิ่งแปลกใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาคือช็อตการเล่นพื้นที่แคบๆ แก้บอลออกมาได้สวย ทั้งกรีนวูด บรูโน่ คาวานี่ และป็อกบา โซชายังคงต้องการความชัวร์เน้นกับเกมนี้ แม้สกอร์เกมแรกจะนำมาก่อน สอง ลูก ปอป็อกบาที่โชว์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมในครึ่งแรกเจาะทางซ้าย ใช้ความใหญ่ประสานงานกับบรูโน่และคาวานี่ การที่เขามีใบเหลืองติดตัวตั้งแต่ต้นเกมทำให้เขาต้องออกไปพักอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ยูไนเต็ดไม่ได้มีแค่บอลตามช่องยังมีช็อตวางยาว บอลครอส และความสามารถเฉพาะตัว ลูกที่บรูโน่ได้ซัดแบบไม่ต้องจับ จากการวางของมาติชนั้นสวยมากๆครับ เป็นไอเดียการเข้าทำที่ดี แต่บอลโด่งข้ามคานไป ป็อกบาใช้ความสามารถเฉพาะตัวซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาครองบอลและปั้นเกม สนุกเพลิดเพลินไปกับการเล่น ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ยูไนเต็ดค่อนข้างยาก ไม่ต่างจากเกมที่แล้วทำเอาแฟนๆบ่นไปตามๆกัน มาถึงท่านนายพรานคาวานี่พระเอกตัวจริงของเราในวันนี้ครับ ที่ยังคงยอดเยี่ยมทั้งจังหวะการมีบอลและไม่มีบอลช็อตท่านลงมาเชื่อมเกมต่ำก็ทำได้เนียน ครองบอลเหนียวแน่นจับบอลดี ช่วยเกมรับเสมอ แล้วเมื่อถึงการเข้าทำก็หาพื้นที่ได้ยอดเยี่ยม คิดไว้แล้วว่าแต่ละช็อตจะทำอย่างไร ลูกยิงระดับ World Class จากการแอสซิสต์ของปอป็อกบา เขานี่สายตาจ้องมองที่บอลซัดแบบไม่ต้องจับบอลพุ่งทะยานเข้าสู่ก้นตะข่าย ต้องบอกว่านี่คือการจบสกอร์แบบไร้ที่ติครับทำให้ท่านนายพรานเป็นนักเตะอุรุกวัยคนแรก ที่ยิงได้ถึง ห้าสิบ ประตูในการแข่งขันฟุตบอลยุโรป รวมทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรป้าลีก จากการลงสนาม แปดสิบเจ็ด เกม และเป็นนักเตะอเมริกาใต้คนที่ สี่ ที่ทำได้ต่อจากเลโอเนลเมสซี่ เซร์คิโอ กุนอาเกโร และอัลเฟโด ดีสเตฟานโน ขอฝากบทกลอนถึงคาวานี่แบบคมๆจากแมนยูสู้ตายครับ คาวานี่คือหัวหอกยิงกระจาย ล่าตะข่ายเพื่อแฟนๆที่หนุนหลัง ทั้งมุ่งมั่นเคลื่อนที่เต็มพลัง ยิงกี่ครั้งก็ได้ลุ้นเป็นประตู นอกจากตัวจริงแล้วยูไนเต็ดก็ยังมีการหมุนเวียนผู้เล่นลงมาอีก ห้า คนครับ ตามโควต้าให้ครบ คือดอนนี่ฟานเดอเบกที่หาพื้นที่ได้ดีพยายามเชื่อมเกม และหาช่อง แดนเจมส์ใช้สปีดอันรวดเร็วเจาะเข้าทำและช่วยเกมรับ การคัมแบ็กของฮวนมาต้าหลังจากหายไปหลายนัด ที่มีส่วนกับการรบกวนเคซุสบาเลโคจนสกัดเข้าประตูตัวเองกลายเป็นประตูที่สอง ตามเป้าให้นักสู้ได้สุขสมหวังเมื่อคืนครับ และอามัดเดียโลรวมถึงเบรนดอนวิลเลียมที่ลงมายืดเส้นยืดสายเพื่อพักกรีนวูดและวานบิสซากายูไนเต็ดทำได้อีกครั้งเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศไปดวลกับโรม่าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน และวันที่ หก พฤษภาคม ปีศาจแดงจะได้เล่นเป็นเจ้าบ้านก่อนนัดแรกที่โอลด์ทราฟฟอร์ด ส่วนนัดที่สองจะเล่นที่อิตาลีสนามสตาดิโอโอลิมปิโก โอเล่และทัพผีแดงต้อง challenge ตัวเองเข้าถึงรอบชิงให้ได้ เพื่อไปลุ้นในด่านสุดท้าย จงมีความเชื่อและมุ่งมั่นไปด้วยกัน แมนยูไนเต็ดชนะกรานาด้า สองต่อศูนย์ ในเกมนี้ สกอร์รวม สี่ต่อศูนย์ ได้ประตูจากเอดินสัน คาวานี่นาทีที่ หก และคาซุสบาเลโคทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง เชียร์แบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย